ดวงรายวัน วันที่ 14 มกราคม 2569 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คล่องตัวและลื่นไหลสำหรับคุณ เหมือนปลาได้น้ำ สมองแล่น คิดอะไรก็ทะลุปรุโปร่ง เป็นวันแห่งการเรียนรู้และการปรับตัว คุณจะมีความสามารถพิเศษในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันได้ดีเยี่ยม การเดินทางระยะใกล้ๆ จะนำโชคลาภมาให้ วันนี้เหมาะกับการเจรจาธุรกิจ การเขียน การแปล หรือการใช้ภาษาเพื่อสร้างรายได้ ความสำเร็จเกิดจากการไม่หยุดนิ่ง และการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ การงานโดดเด่นที่สุดในเรื่องการเจรจาต่อรอง นายหน้า ตัวแทน หรือนักการตลาด วันนี้ปากเป็นเอก ใครที่ทำงานด้านเอกสาร สัญญาต่างๆ จะราบรื่นดี แต่ต้องรอบคอบเรื่องตัวอักษรเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจเป็นหลุมพราง โอกาสทางการงานใหม่ๆ จะมาจากการบอกต่อหรือเพื่อนฝูงแนะนำ หากมีการสอบสัมภาษณ์ หรือนำเสนอผลงาน คุณจะทำได้ดีจนเป็นที่ประทับใจ ผู้ใหญ่จะให้ความเอ็นดูในความฉลาดเฉลียวของคุณ งานเสริมเกี่ยวกับออนไลน์ หรือการขนส่งไปได้สวยมาก การเงิน การเงินหมุนเวียนคล่องตัวดีมาก มีรายรับเข้ามาหลายทาง ทั้งงานราษฎร์งานหลวง การค้าขายได้กำไรงาม มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการเดินทาง หรือจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ การติดต่อเจรจาขอกู้ยืมเงิน มีโอกาสได้รับอนุมัติ แต่ระวังเรื่องการใช้จ่ายที่จุกจิก ซื้อของทีละนิดทีละหน่อย แต่รวมกันแล้วเป็นเงินก้อนโต ความรัก คนโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจจากการแชทคุยออนไลน์ หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จัก คุยกันถูกคอ สนุกสนาน แต่อาจจะยังไม่ใช่รักแท้ที่หวังแต่งงาน เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่พัฒนาไปเรื่อยๆ มากกว่า คนมีคู่ ความรักเหมือนเพื่อนคู่คิด ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง มีความเข้าใจกันดี แต่อาจจะขาดความโรแมนติกไปบ้าง แนะนำให้หาเวลาไปทานข้าวนอกบ้าน หรือเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เพื่อเติมความหวาน สุขภาพ ระวังเรื่องระบบย่อยอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้ ท้องอืด ท้องเฟ้อ เนื่องจากการทานอาหารไม่ตรงเวลา หรือทานเร็วเกินไป สุขภาพใจวันนี้ค่อนข้างดี ร่าเริงแจ่มใส แต่อาจจะมีความกังวลเรื่องคำพูดของคนอื่นบ้างเล็กน้อย แนะนำให้ทานผักผลไม้เยอะๆ และเคี้ยวข้าวให้ละเอียด อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ ความโลเลและไม่แน่นอน บางครั้งคุณเปลี่ยนใจเร็วเกินไปจนคนรอบข้างตามไม่ทัน และระวังเรื่องการนัดหมายที่อาจคลาดเคลื่อน หรือรถติดผิดปกติ เตรียมเผื่อเวลาในการเดินทางให้ดี คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงานให้จดบันทึกการประชุมและยืนยันคำสั่งทางลายลักษณ์อักษรเสมอ ด้านการเงินให้เก็บออมก่อนใช้ ด้านความรักให้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคนรักให้ได้ ข้อดี ปรับตัวเก่ง ฉลาด สื่อสารเป็นเลิศ ข้อเด่น ไหวพริบปฏิภาณ การค้าขาย ข้อด้อย โลเล จับจด เชื่อคนง่าย สิ่งที่ควรทำ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร จัดระเบียบเอกสาร สิ่งที่ไม่ควรทำ นินทาเจ้านาย โกหกแม้เรื่องเล็กน้อย เลขนำโชค 4 2 5 การทำบุญ ถวายหนังสือสวดมนต์ หรือทำบุญเพื่อการศึกษา สรุปภาพรวม วันพุธวันนี้สมองเพชร ใช้ปัญญาแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง